สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่ติดตามนะครับ ขอบคุณด้วยสำหรับการติดตาม วันนี้นะครับผมจะมาติวภาษาเกาหลีต่อนะครับ เบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องของการผสมคำนะครับ หรือว่าการ ใช้การอ่านเป็นคำนะครับ <coughs> เพราะว่า หลังจากเราเรียนพยัญชนะแล้วก็สระเกาหลีครบไปแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการผสมคำกันบ้าง แน่นอนเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครท่องพยัญชนะ นะจำพยัญชนะได้ชันสระได้แม่นนะครับสองอย่างนี้การผสมคำก็เป็นเรื่องง่าย หรือว่าแม้กระทั่งของการอ่าน อ่านประโยคอ่านคำอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะง่ายขึ้น นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องของการผสมคำ ก็มีอยู่กฎ นะครับ มีกฎอยู่ไม่มากนะครับ เดี๋ยวไว้ผมนึกได้ผมก็จะ นำมา เล่าให้ฟังนะครับทีละเรื่องเรื่องของการผสมคำนะครับ เรื่องของการวางสระ วางพยัญชนะสระและก็ตัวสะกดนะครับ อย่างที่บอกเรื่องแรกเรื่องที่หนึ่งการวางสระแนวตั้งนะครับ ก็จะเห็นรูปแบบแบบนี้ครับ อย่างเช่นคำว่า คังที่แปลว่าแม่น้ำนะครับ ก็จะมีคียอก นะครับ ก็จะมีคียอกสระอา แล้วก็ อีอึงนะครับ เป็นตัวสะกดคืององูแม่กงนะครับ ก็จะเรียกว่าคังนะครับ ถ้าอ่าถ้าเขียนจริงๆ มันจะเขียนว่าคางอย่างเงี้ยยาวๆใช่ไหมครับ แต่ว่าอ่านให้มันกระชับนิดนึงเพราะว่ามันมีตัวสะกด ส่วนมากตัวสะกดนี้จะอ่านให้กระชับนะครับ ก็คือ อ่าคัง แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เป็น อ่า คียอกกับสระอาเฉยก็จะเรียกว่าคาอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามีตัวสะกดก็จะเรียกว่า คัง จริงๆก็คางนั่นแหละนะครับ <laughs> แต่มาแต่สำหรับเราในความหมายก็คือ ถ้าเราได้ยินของของภาษาเกาหลีที่เขาเรียกกันเขาจะเรียกว่า คังแปลว่าแม่น้ำนะครับ แม่น้ำฮันกัง ฮันกังนะครับ อันนี้คือกฎข้อแรกนะครับแนวตั้งมากฎข้อที่สองคือกฎสระแนวนอนนะครับ แนวนอนอย่างที่บอกนะครับ แนวนอนเนี่ยจะอยู่ใต้พยัญชนะนะครับ ส่วนตัวสะกดจะอยู่ใต้สระอีกทีหนึ่งแบบนี้นะครับ ก็คือคำว่านุน นุนตัวนี้นะครับ แปลว่าตาหรือว่าหิมะก็ได้นะครับ ก็คือนอหนูนี่อื่นนอหนูนะครับ แล้วก็สระอะไรครับ สระอูใช่ไหมครับ แล้วก็มานอหนูเป็นตัวสะกดใช่ไหมครับ นอหนูก็เรียกว่านุน อันนี้แปลว่าตา แต่ถ้าเกิดว่า ไม่มีตัวสะกดเช่นเดียวกันก็อ่านว่านูอย่างเงี้ยนูนาที่แปลว่าพี่สาวนะครับ อันนี้เป็นสามตัวคือนุน นะครับหลักหลักการวางสระ นะครับ แนวนอนนะครับ มารูปแบบที่สามก็คือการวางสระ ผสม สระวอแหวนทั้งหลายแหล่นะครับ สระวอแหวนทั้งหลายแหล่อย่างที่ผมเคยยกตัวอย่างนะครับ ผมยกตัวอย่างว่า กว่า นะครับกว่าซากว่าเอาคำว่ากว่าคำเดียวนะครับ ซากว่าแปลว่าแอปเปิลนะครับคำว่ากว่าคำเดียวน่าจะเป็นบทอะไรเงี้ย นะครับ กว่าตัวนี้นะครับ ก็คือคียอก คียอกตามด้วยสระ วานะครับก็จะเขียนกอไก่แทนคียอกนะครับส่วนสระ นะครับสระนะครับก็จะเป็นวอแหวนสระอามันจะเขียนว่าถ้าอ่านตรงๆแบบภาษาไทยนะครับก็จะเขียนว่ากวาใช่ไหมครับแต่บ้านบ้านเขาให้นึกถึงให้นึกถึงเสมอว่าบ้านเขาเนี่ยจะไม่มีสระกึ่งเสียงเพราะฉะนั้นอ่านยังไงให้เป็นคำเดียวครับ กว่านะครับกว่า กว่า <laughs> กว่านะครับอ่านให้เป็นสำเนียงเกาหลีแล้วกันนะครับกว่าแบบเนี้ยนะครับ อ่าก็อันนี้ไม่มีตัวสะกดนะครับอีกตัวหนึ่งถ้ามีตัวสะกดก็คือ ตอนนี้ผมนึกนึกนึกได้อยู่พยัญชนะเดียวนะครับ นึกได้อยู่พยัญชนะเดียวคือกวัน นะครับกวัน โตซอกวันหรืออะไรอย่างเงี้ย โซบังกวัน อ่าคำนี้จะได้ยินนะครับกวัน ก็คือ กว่านั่นแหละนะครับแบบเดิมแต่ว่ามีอันนี้อื่นเป็นตัวสะกดก็คือนอหนูมันจะอ่านยาวๆแบบกวานอย่างนี้ <laughs> กวานอย่างนี้มันมันก็ไม่ใช่สำเนียงที่เราเขาเขาเราจะได้ยินจากเขามาใช่ไหมครับเขาไม่พูดแน่นอนครับว่ากวานแบบนี้ นะครับอ่าเราก็จะกระชับเข้ามาเพราะมันมีตัวสะกดจะอ่านให้สั้นลงก็คือกวน กวน นะครับ ก็อ่านให้กระชับสั้นลง อันนี้คือสามอย่างนะครับของการวางรูปแบบสระ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา เริ่มอ่าน อ่าไม่เริ่มเริ่มอ่าน คือ ทุกคน สามารถที่จะจำพยัญชนะสระได้นะครับผมยกตัวอย่างเรื่องของประโยคแล้วกันนะครับคราวนี้เราจะจำเป็นคำศัพท์ นะครับคำศัพท์แล้วก็ประโยคแล้วนะครับแล้วก็คำอ่าน นะครับคำแปล ก็จะเริ่มไล่ไปนะครับคำศัพท์คำอ่านคำแปล นะครับก็จะเป็นภาษาเกาหลี นะครับคำอ่านที่ คำอ่านเนี่ยที่เขียนจากตัวภาษาเกาหลีที่ผมสอนนะครับหลักการเขียนออกมาแล้วก็การอ่านจะต้องอ่านให้แบบ อ่านให้แบบกระชับ นะบางตัวก็ต้องอ่านให้กระชับนะครับ แล้วก็คำแปล ผมพยายามนึกที่มีความหมายคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษผมก็จะพยายามนึกคำที่มันคำศัพท์ง่ายๆก่อนเดี๋ยวคราวหน้าคลิปหน้าผมก็จะเอาคำศัพท์ที่มาเป็นหมวดหมู่มาให้นะครับมาเป็นหมวดหมู่มาให้ว่ามีคำศัพท์อะไรบ้าง หมวดนี้เราเรียนเรื่องของเวลาหมวดนี้เรื่องของตัวเลขหมวดนี้เรื่องของสิ่งของเครื่องใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับหมวดนี้เรื่องของสถานที่สำคัญนะครับหรือว่าคำกริยานะครับที่นู่นที่นี่ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยเอาลำดับมาเป็นหมวดแต่วันนี้เอาคำง่ายๆก่อนนะครับ อ่ะคำแรกไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับคำว่า ฮันกังนะครับฮันกังนะครับ อย่างที่เห็นเขียนแบบนี้นะครับ ฮันกังนะครับอย่างที่บอกว่าฮันเนี่ยฮีฮีอึนนะครับ เป็น หอนกฮูกใช่ไหมครับใส่ สระอาแล้วก็นอหนูแน่นอนมันต้องเขียนว่าฮันนะครับแต่เราอ่านให้กระชับเพราะมีตัวสะกดเขาเรียกว่าฮันนะครับแล้วก็กังก็คือคียอก คียอกมันอยู่ท้ายประโยคหลังนะครับมันอยู่ประโยคหลัง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับมันมีสระอานะครับ แล้วก็นอหนูมันอยู่ประโยคหลังจะต้องเป็นแทนด้วยกอไก่ใช่ไหมครับผมก็เรียกว่าฮันกังกังนะครับก็คือกอไก่เลยไม่หันอากาศแทนที่จะใช้สระอานะเพราะว่ามีตัวสะกดนะครับมาจากสระอาก็เป็นไม่หันอากาศนะครับก็ เป็นงองู นะครับแปลว่าแม่น้ำคล้ายๆถ้าเขาเรียกแม่น้ำฮันกังนะครับในประเทศเกาหลีบ้านเขาถ้าเปรียบเทียบกับประเทศไทยก็คงประมาณ แม่น้ำเจ้าพระยานี่หรือเปล่าเพราะมันมันผ่านประเทศเขาอะนะครับอันนี้เขาเรียกว่าฮันกังนะครับ คำต่อมา คำที่จะนึกได้แล้วกันอ่ะเอารถง่ายๆเนี่ยรถชาดงชานะครับชาดงชา ชาดงชาคือ อันนี้คำนี้แปลว่ารถยนต์นะครับเขียนตรงๆตัวนะครับชาดงชา นะครับชาดงชาง่ายๆอืม อ่ะนี่แล้วกันครับ คอป นะครับครับ นะครับ ก็คือจะเขียนด้วยกำลังนึกอยู่นะครับ อ่านอ่านจำได้แหละว่าครับ <laughs> อาคียอกนะครับ แล้วก็ สระอ นะครับ แล้วก็ต่อด้วย คอปพี อย่างเงี้ยนะฮะคอปพีคอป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  พีอึบอ๋อคอปพีอึบด้านล่างผมนึกอยู่เพราะว่าผมจะไปเขียนสไลด์ใส่อีกทีหนึ่งนะฮะคอป นะครับที่แปลว่าแก้ว ที่แปลว่าแก้วนะส่วน สรรพนามนะครับอ่ะหนึ่งแก้วอะไรเงี้ยเขาก็เรียกว่าจัน นะครับ โซจูฮันจันนะ 커피 한 잔 물 한 잔 อย่างเงี้ยนะครับ 잔 ตัวนี้แปลว่าแก้วนะครับ มันก็เรียนเรื่องของหมวดสรรพนาม เพราะว่าการเรียนภาษาเกาหลีนะครับ จะต้องจำเป็นหมวดหมู่ ถ้าจะใช้วิธีการสอบจริงๆ การสอบจริงๆจะต้องจำเป็นหมวดหมู่ สมมติหมวดหมู่นี้ต้องเรียนเรื่องของสรรพนามอย่างที่บอก มันก็ต้องเรียนเรื่องของสรรพนามนะครับ แต่เวลานำมาใช้จริงๆอ่ะ มันก็อาจไม่ได้นำมาใช้ทั้งหมด แต่เราให้เรียนรู้ไว้อ่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนนะครับ การเรียนเนี่ยมันมันใช้หลักการจำเอาใช่ไหมครับ ใช้หลักการจำเอาแบบเจอคำไหนก็เอามาเรียนแล้วก็จำเอาโดยส่วนมาก เรียนแล้วก็จำเอาเป็นส่วนมาก เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ก็ต่อไปนี้ผมก็คงจะทำคลิปประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะเน้นที่คำศัพท์ เน้นที่คำศัพท์มากกว่านะครับคำศัพท์ที่เป็นหมวดหมู่ แต่เนื้อหายังอยู่ในบทเรียนของอ่าสอบไปทำงานที่ประเทศเกาหลีนะครับ เป็น Eps Topic หรือ Cbt นะฮะสำหรับใครที่เตรียมตัวอยากไปทำงานที่ประเทศเกาหลีก็สามารถที่จะติดตามได้ยังไงฝากกดติดตาม และกด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ดีที่สุดคือฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับยังไงคลิปนี้สั้นๆฝากไว้ก่อนละกัน ไว้คลิปหน้ามาจะเจอกันแน่นอนครับกับคลิปคำศัพท์นะครับสวัสดีครับ